ต้อน นะครับเชฟชุมพลแจ้งไพรนะครับ เชฟ มิชลินนะครับที่จะเป็น หัวหน้าทีมงานที่จะ เตรียมออกแบบ เข้าใจว่าออกแบบรายการอาหารนะครับสำหรับ
ผู้นำ
ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคนะครับในวันที่ คืนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเราจะจัดงานเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ที่
ศูนย์ประชุมกองทัพเรือนะครับ
ก็มีคำถามมากมายนะครับจาก จากสื่อมวลชนนะครับ จากเพื่อนจากผู้คนรู้จักต่างๆนานา เรื่องของการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะครับ เมื่อตอนบ่ายเราได้มีการพูดกันถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ เกี่ยวกับเรื่องของที่ระลึกนะครับที่เรานำเสนอให้ท่านผู้นำเขตเศรษฐกิจไปแล้ว ซอฟต์พาวเวอร์อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาหารไทยเราเป็นที่รู้จักและที่นิยมทั่วโลกนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่ร้าน ของเชฟชุมพลนะครับ เชฟชุมพลก็จะเป็นเชฟมือหนึ่งของเรานะครับที่การนำเสนอวันนี้เรามีรายการ เรียกว่า จะมาขยี้ข่าวนะครับจะมา จะต้องให้เชฟชุมพลช่วยอธิบายนะครับ ผู้นำการออกแบบเมนูอาหารต่างๆของผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคมีภูมิหลังมีความเป็นมาอย่างไงหลายๆท่านอาจจะเคยเห็น
ได้มีการนำเสนอข่าวไปบ้าง
แล้วแต่วันนี้เราจะลงลงลึกครับในรายละเอียด ว่าแนวคิด เวลาเชฟชุมพลเกิดขึ้นได้ยังไงครับการการที่เชฟชุมพลได้รับคัดเลือกให้เป็น เชฟมือหนึ่งในการนำเสนออาหารต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอธิบดีนะครับแล้วก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ได้ทำงาน ระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง แต่เอเปคคราวที่แล้วแล้วก็อาเซียน Summit แล้วก็มาถึงวันนี้ ท่านอธิบดีถามว่า ได้รับโอกาสนี้อย่างไรก็ต้องบอกว่าทางกระทรวงต่างประเทศเองคณะทำงานกระทรวงต่างประเทศ สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะทำงานที่คัดเลือกนะครับก็ได้ได้ได้เรียกทุกคนหลายๆหลายๆสักสิบกว่าที่นำไปเสนอ ว่าจะมีแนวทางนำเสนอเรื่องของอาหารกาล่าดินเนอร์อย่างไรผมก็เข้าไปหนึ่งในนั้น ก็ นำเสนอ คอนเซปต์ก่อนนะครับคอนเซปต์แล้วก็อย่างที่บอกฮะเป็นคณะกรรมการคัดเลือกมีสัมภาษณ์มีอะไรต่างๆซึ่ง สิ่งที่ผมนำเสนอไป ผมนำเสนอในคอนเซปต์ของ Sustainable Thai Gastronomy Gala Dinner นะครับโดยโดยโดยมี เรื่องของ อันแรกเลยใช้วัตถุดิบของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาหารไทยวัตถุดิบไทย แล้วก็ รวมถึง รวมถึงคอนเซปต์ของ Open Connect และก็ Balance ในเรื่องของ เอเปค ครั้งนี้ plus ที่เราคุ้นเคยคือ บี ซี จี Model นะครับประมาณนี้ก่อนซึ่งนำเสนอให้คณะกรรมการได้คัดเลือกท่านอธิบดีครับแล้วพี่น้องสื่อมวลชนก็ ประมาณอย่างนี้ครับ แล้วก็ ก็ผ่านไป แล้วก็สุดท้ายคณะกรรมการสองเดือนที่ผ่านมา แล้วเราก็ถึงนำเสนอเมนูเรียกว่าเมนู semi-final นำเสนออีกครั้งหนึ่งครับ
การคัดเลือกนี้เข้มข้นขนาดไหนครับ ต้องนำเสนอหลักการ แล้วต้องเอ่อมีการอธิบายเอ่อภูมิหลังแนวความคิด แล้วต้องทำอาหารให้ให้ทดลองชิมไหมครับ
การทดลองชิมแน่นอนนะครับขยี้จริงๆบอกว่าผมก็กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเหมือนกันผมเสนอราคาแพงสุดนะในจำนวนที่เสนอทั้งหมดสิบกว่าราย แต่ราคาได้ที่ได้งานคือได้งานตามราคาของกระทรวงต่างประเทศ งานนี้ก็บอกตรงฮะไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะคือผมเองแล้วก็ทางทีมปาร์คนายเลิศซึ่งกระทรวงต่างประเทศก็บอกมีงบเท่านี้เชฟผมก็มองเอางบเท่านี้อ่ะเพื่อชาติอันนี้อันนี้เรื่องพี่น้องเหมือนกันว่าท่านนายกก็บอกเหมือนกันเออเพื่อชาติโอเคเพราะว่าช่วงช่วงคลายสิทธิ์ตรงนี้เราเราใช้เงินเยอะซึ่งก็โอเคผมก็คิดว่ามันมันเป็นมันเป็นมากกว่าการทำเพื่อเราจะวินในเรื่องของกำไรผมคิดว่าจะมีโอกาสที่นำเสนอคอนเซปต์ต่างๆนี้รวมถึงเท่าที่ผมทำอาหารไทยมาสามสิบเก้าปีก็อยากจะมีโอกาสเป็น Official ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลยคิดว่าเอาแหละบอก partner ของผมคุณตอสเพื่อชาตินะนะครับชิมถ้าเกิดถามว่าชิมไปกี่รอบครับชิมทั้งหมดห้ารอบรอบสุดท้ายพระท่านนายกรัฐมนตรีชิมด้วยตัวเอง
อ่ะอย่างนี้มาแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังในการผมใช้คำว่าออกแบบ
ครับ
เอ่อเมนูอาหารเนี่ยนะครับได้แนวคิดยังไงครับ
เอ่อแนวคิดแรกแนวคิดแรกคือใช้อันแรกเลยคือหนึ่งใช้วัตถุดิบในประเทศไทยเท่านั้นเพื่อเพื่อสิ่งที่ต้องการบอกคือประเทศไทยไม่ว่าเกิดวิกฤตสารพัดโควิดภาวะกึ่งสงครามซึ่งความตึงเครียด whatever however ต่างๆเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในหกประเทศของโลกซึ่งไม่เคย shortage เรื่องอาหารและมีอาหารเหลือเฟือที่จะส่งออกไปทั่วโลกไอ้นี่คือคือสิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นอยากจะนำเสนอถึงไม่ว่า ผมคิดว่าภาคการเกษตรและอาหารของเราไม่ได้อายใครเลย ก็เลยคือแนวคิดนี้ก่อน แนวคิดนี้คือ เอ๊ะ เราจะเอา ingredient ตั้งแต่ทุกภาคส่วนของประเทศไทยมารวมกันยังไง แล้วก็อยากจะให้ทุกภาคของประเทศมีส่วนร่วม ผมก็ดึง ingredient ของแต่ละภาค ทั้งหมดเลยตั้งแต่เชียงรายจนไปถึงเบตง เสร็จแล้วเอา ingredient เป็นที่ตั้ง วัตถุดิบเป็นที่ตั้ง แล้วก็มา create อาหาร แน่นอนอาหารไทยที่ทุกคนรู้จักทุกคนคุ้นเคย และและสิ่งสำคัญก็จะคืออยากจะ represent อาหารสี่ภาคของประเทศไทยด้วย อย่างน้อยพี่น้องชาวภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ได้มีส่วนร่วมในงานนี้ครับ ท่านอธิบดีครับ
แน่นอนนะครับเรื่องการประชุม เอเปค ก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจ แต่มีพี่น้องประชาชนมีสอบถามเข้ามาเยอะ แล้วเราจะได้นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของเราไหมเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับท่านพลกำลังลงอีกนิดนึงได้ไหมครับว่าภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้เนี่ยจังหวัดไหนอำเภอไหนที่พอจะเปิดเปิดเผยได้บ้างครับ
ก็ต้องว่า ingredient หลักๆเลยก็มีภาคเหนือแน่ๆ ภาคเหนือมีตัวแทนก็มีปลาสเตอร์เจียนจากโครงการหลวงจากดอยอินทนนท์
ครับ
อันนี้เป็นตัวแรก แล้วผักโครงการหลวง แล้วจะมีข้าวกล้องดอยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีชาจากภาคเหนือ ชาสำออร์แกนิก กาแฟจากเมืองน่าน เผือกภูเขาและภาคเหนือที่ก็คือข้าวซอยจากภาคเหนือ
อันนี้ผมชอบมาก
อัน อันนี้ อันนี้ภาคเหนือก่อน ส่วนมาถึงภาคอีสาน ภาคอีสานก็จะมีเนื้อวากิวจากโคราช เนื้อพลยางคำจากสกลนคร ข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ อันนี้เพิ่งสดๆร้อนเนี่ยฮะ ที่กำลังสีอยู่ ข้าวใหม่นาปีสีจากวิสาหกิจชุมชน ออร์แกนิก ได้ใบ cert ต่างระดับระดับระดับ international ด้วย เป็นวิสาหกิจชุมชน ผมสั่งให้สีพิเศษเลย ข้าวเพิ่งเก็บเกี่ยวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ แล้วจะเดินทางมาถึงวันพรุ่งนี้ อันนี้คือภาคอีสานคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะมีวิสาหกิจชุมชนซึ่งปลูกผักออร์แกนิกที่วังน้ำเขียว
เชฟชุมพลไม่ต้องเกรงไม่ต้องกังวลนะครับเมื่อเมื่อเช้าผมรายงานท่านนายกแล้วครับ
ครับ
มีท่านดอนนั่งอยู่ด้วยมีผู้ใหญ่อีกหลายท่านในรัฐบาล
ครับ ครับ
บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะขออนุญาตนำเชฟชุมพลมา มานำเสนอ
ครับ
นะครับอีสานแล้ว
อีสานแล้ว
เหนือแล้วภาคกลางแล้วครับ
มามามาภาคกลาง ภาคกลางเนี่ยจะมี กุ้งแม่น้ำนะครับมีกุ้งแม่น้ำซึ่งแน่นอนกุ้งแม่น้ำอยู่ในบริเวณภาคกลางเราเยอะนะครับส่วนเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของภาคกลางคือกุ้งแม่น้ำแล้วก็ความเป็นต้มยำกุ้งสูตรโบราณที่นำเสนอขึ้นมานะครับพอไปถึงภาคใต้อันนี้ผสมผสานเยอะหน่อยภาคใต้ก็คิดถึงพี่น้องที่ผมคงเคยไปที่เบตงไปการดูการเลี้ยงไก่พันธุ์เบตงแท้ๆไก่เบตงเลยซึ่งอาหารตัวไก่เบตงก็จะเป็นไก่เบตงย่างกอและซึ่งย่างพี่น้องชาวมุสลิมซึ่งอาหารครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการอาหารฮาลาลทั้งหมดไม่มีไม่มีหมูไม่มีเนื้อหมู
ไก่เบตง ทั้ง ทั้งหมดเลยเมนูเลย
ทั้งหมดเลยที่ที่ทั้งหมดทุกท่านจะไม่มีจะเน้นเน้นฮาลาล
ครับ
นะครับก็เลือกไก่เบตงและมากกว่านั้นทางภาคใต้ปลาเก๋ามุกซึ่งเลี้ยงแบบออร์แกนิกเลี้ยงแบบ sustainable คือปลาเก๋ามุกเป็นปลาเก๋าเขาเรียกว่าเป็นวากิวแห่งท้องทะเลซึ่งเป็นปลาเก๋าหินปลาเก๋าเสือผสมกับผสมพันธุ์กับปลาหมอทะเลแล้วเลี้ยงแบบต้องแบบเลี้ยงแบบออร์แกนิกมีกระชังอยู่ในทะเลนะฮะอันนี้ปลาเก๋ามุกจากภูเก็ตแต่มากกว่านั้นในภูเก็ตคือกุ้งมังกรเจ็ดสี
อืมครับ
ซึ่งไม่ใช่กุ้งมังกรเลนนะ
ครับ
กุ้งมังกรมีสองชนิดมีกุ้งมังกรเจ็ดสีจากภูเก็ตตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญนะครับและนอกจากนั้นนอกจากนั้นยังรวบรวมผลไม้นะครับผลไม้จากจากหลายๆแหล่งอะโวคาโดจากเขาใหญ่
อ๋อ
ฝรั่งลิ้นจี่ต่างๆนะครับซึ่งซึ่งรวมถึงผลไม้จากนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นซึ่งเป็นส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามสับปะรดจากภูแลจากเชียงรายเป็นต้นครับ
ก็ทั่วทุกภาคเลยนะครับผลผลไม้จากภาคตะวันออก
นี่ด้วยครับ
มีด้วยนะครับ
มีมีชมพู่ทับทิมจันทร์เป็นต้นนะครับ
เชฟชุมพลจะขยี้ลงไปนิดได้ไหมครับเมื่อกี้พูดถึงส่วนประกอบทั้งนั้น
ครับ
ซึ่งแบบตั้งการ์ดสูงมากจะไม่เผยสักนิดเหรอครับว่าอาหารอะไรผมผมแอบได้ยินว่าเดี๋ยวมีเชฟชุมพลจะเอามีมาโชว์บางส่วนสักนิดหน่อยใช่ไหมครับ
มีนิดหนึ่งครับสิ่งสำคัญที่สุดคือที่นำมาวันนี้จริงๆไม่ได้เปิดเผยที่ไหนแล้วก็ยังไม่ให้ใครชิมเลยคณะทำงานชิม สามสี่ รอบ ทั้งหมดเมนู นะครับก็ก็เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเชฟ
เดี๋ยวเรามีภาพให้ชม
เรามีชาไว้ผมส่วนนะ
บางส่วนนะครับ
คือจริงๆแล้วเมนูตัวนี้ครับ คืออยากจะนำเสนอทั้งอาหารชาววังอาหาร อาหารท้องถิ่นอาหารภาคอาหารไทยที่เป็นคลาสสิก ซึ่งอยู่ในรูปแบบ gala dinner ตัวนี้ แล้วทุกคนรู้จักอะกระทงทอง นะครับ ทุกคนรู้จักกระทงทองแต่เป็นกระทงทองไส้ครีมซึ่งจะมี อยู่ข้างใน ผัดแล้วก็มีคาเวียร์ คาเวียร์เซเซียน จากโครงการหลวง ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่อาบูชมุจาน นะครับ ก็ นี่ก็คือมีงานฝีมือ นะครับงานฝีมือไม่ว่าจะเป็นเบญจรงค์ต่างๆนะครับนั่นนั่นคือที่ เมนู ไอ้ของแท้ไอ้ของจริงนำมาตอนนี้
ตอนนี้อ๋อมีของจริงมาแสดง
คือไม่ได้โชว์ที่ไหนอันนี้ของจริงดูในรูปกับของจริงผมว่าในในของจริงสวยกว่า ไอ้นี้ ผมตั้งชื่อว่า Welcome to Thailand
แต่แต่ของจริงเนี่ยมีมีมีฉลอมตาสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มีตาสัญลักษณ์ด้วยนะ
ตอนนี้ยังไม่มี กุ้งมังกรเจ็ดสี ซึ่งมาบดเป็น เป็นเอ็นแตนเป็นทรายที่ทานได้ ซึ่ง ข้างบนภาคเหนือจะเป็นหมี่กรอบข้าวซอย ภาคอีสานจะเป็นเนื้อโคราชวากิวย่างจิ้มแจ่ว ภาคกลางจะเป็น ต้มยำกุ้ง
คือคอร์สเดียวเนี่ยครบสี่สี่ภูมิภาคของประเทศไทย
แล้วแล้วครับภาคใต้ลงมานะครับจะเป็นไก่ย่างคอและ
ครับ
ซึ่งวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนจะได้ชิมหนึ่งคำคนละคำพอ
คนละคำเลยเหรอครับ พอเหรอครับ
พอฮะ คือยังไม่ได้ชิมที่ไหนแต่พอดี ผม นั่งนะฮะ แต่ผมยังไม่ได้บอกเลยไม่ได้ อนุญาตด้วยบอกว่าอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ชิมก่อนหนึ่งคำ
นี่ผมก็ไม่ทราบนะทีมงานผม
อย่างน้อย ชิม แต่ ตัวนี้ ของไม้สักทอง ให้ทำกล่องไม้สักนะครับ คือคือคือสื่อถึงสมัยก่อนท่านอธิบดี ผมว่าสมัยก่อนไม้สักเขาเรียกว่า Thai teak wood เนี่ยเป็นเป็นมูลค่าสำคัญมากของมีค่า
ของมีค่าครับ
ก็จะสื่อถึงเป็นสองซึ่งตัวนี้จะ pairing กับ Sparkling หรือแชมเปญของประเทศไทยจากเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอันแรกเลยคือ Welcome to Thailand ซึ่งทุกท่านก็นี่ฮะคืออยากจะ represent ว่าทั่วทุกประเทศก็คือคนไทยทุกทั้งประเทศร่วมเป็นเจ้าภาพ และจงภูมิใจว่าเขาได้กินอาหารภาคกลางนะ
อืม
ภาคอีสานนะ ภาคเหนือนะ แล้วก็ภาคใต้
อันนี้คือวลีทองของเชฟชุมพลนะครับไทยร่วมเป็นเจ้าภาพ
ครับ ร่วมกันครับ
ทั่วร่วมกันทั้งประเทศ
ครับ
เวลาเริ่มกระชับแล้วครับ
ตัวนี้เสร็จ
ครับ
ต้องบอกว่าตัวนี้เหมือนกันมันคือยำจานรสร้อนผัดคือเป็นยำใหญ่ซึ่งต้องมีชนิดต้นไปถึงจะยำใหญ่
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือมังกรเจ็ดสีออร์แกนิกนะไข่เป็ดออร์แกนิกจากที่มาทำของฟรีการมังกรเจ็ดสีสั่งไว้เดินทางมาถึงกรุงเทพเช้าวันที่สิบเจ็ดตีห้า
เช้าที่สิบเจ็ดตอนตีห้า
ตีห้า บอกว่าตัวตายไม่ได้ขึ้น
จะใช้ตอนเย็น
ใช้ตัวเย็นแต่มาคือ
นะครับ
lobster ครับถึงรสชาติไปเร็วนิดนึงก่อนอันนี้ก็เป็นช่างโอท็อปห้าดาวเขียนมือทุกทุกจานนะฮะซึ่งตัวนี้เขียนตัวตัวตัวพุ่มเข้าซึ่งลายพุ่มข้าวบิณฑ์เป็นข้าวที่ถวายพระพุทธเจ้าเป็นพุ่มข้าวบิณฑ์ลายนะครับเป็นจรงตัวนี้ตัวนี้จะเป็นองค์ประกอบ ไข่หอมแล้วปลาเค็มตากใบ นะครับส่วนซ้ายมือเขาเนี่ยก็จะ เนี่ยฮะปลาเก๋า ปลาเก๋ามุก นะครับโพชสมุนไพรแล้วก็มีต้มข่าแล้วก็มีโฟมใบมะกรูดแล้วน้ำมันเขียว ผักชี ส่วนข้างหน้านี่ฮะเป็นหมันเบอร์ ต่าง จะมี เป็น ซึ่งสตูผักเนี่ยจะเป็นผักออร์แกนิก สิบ สิบสองชนิดรวมถึง เพื่อจะมา ให้คาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามิน นะครับเพราะนั้น
สตอ รี่เยอะขนาดนี้
นะฮะ
ผู้นำเขาจะรู้ไหมครับว่าทานอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
เป็นสิ่งที่โชคดีกระทรวงต่างประเทศก็ มี ที่เขียน storyboard หรือ สูจิบัตรให้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เอาละผมไป ของ จากภาคเหนือซึ่งเป็นหูเรียวๆ หอมจาก ผสมกันโดยใช้น้ำตาลโตนดจากเพชรบุรี
อ๋อครับมีมีมีภาคกลางเยอะเหมือนกัน
นะครับซึ่ง ไปเอาเองภาคกลางนะครับแล้วก็ ข้างบนจะเป็น ต้องว่า เพราะว่าผู้นำผู้นำ จะ มีอายุมากก็ก็เราจะดูเรื่องสุขภาพด้วย ก็ใช้น้ำตาลโตนด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชอร์เบตกับน้ำผึ้งดอกลำไย แล้วที่เป็นซอสซอสเนี่ยจะเป็นซอส ต้องบอกว่าเป็นซอสใบเตยนะครับซอสลิ้นจี่แล้วก็ สีสีชมพูเป็นซอส อ่าต้องบอกว่าโกว่าโกว่า
ฝรั่ง
ฝรั่ง
แบบว่า
ฝรั่งพันธุ์สีชมพู
ผัดสีชมพูครับ
ใช่ครับ นั่นนั่นนั่นคือในเรื่องของของหวานครับ กลับมาไปต่อ อ่าฮะ ตัวนี้ขนมทานกระชากาแฟครับ ก็จะมีมะกะลองลิ้นจี่ขนมดอกมะลิ มี ต้องบอกว่าเป็นดาราทอง แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเชียงใหม่ไส้กระชาย
ไส้กระชายดำ
ไส้กระชายดำแล้วก็บรันดีไทย ตัวนี้ก็จะเป็น จะเป็น ซึ่งเป็นขนมไทยๆทานกับชากาแฟ กาแฟก็จะมีชาเฟอร์ดนอสแล้วก็กาแฟจากเมืองน่านครับ
หลักๆ
ทั้งหมด หกเจ็ด ชนิด ผลไม้ที่ตามฤดู ที่หวานเข้ากันไปครับ เพราะว่าประเทศไทยผมว่ามีผลไม้กินทั้งปี นะครับ
อันนี้ก็ อันนี้ก็ของ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณ คือของประดับนี่มีงานฝีมือจากสถาบันศูนย์วิชาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง ซึ่งต้องบอกงานฝีมือระดับโลกนะครับ ซึ่งจะอยู่บนโต๊ะอาหาร นะครับ มีรูปช้างเป็นเงินนะฮะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห แล้วก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ อ้าวผมไปไหนละเป็นโอกาสหนึ่งที่ อย่างน้อยถ้วยจาน ฟังฮะ ถ้วยจานสมัยอาเซียน พี่น้องโอท็อปมีสั่งเพิ่ม จำได้ว่าประธานาธิบดี เกาหลี มาสั่งเพิ่ม
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นโอกาสเหมือนกัน
ครับ
ผมผมคิดว่า ทุกท่านได้เห็นแล้วโดยเฉพาะ agriculture หรือเรื่องเรื่องเกษตรบ้านเราเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเนี่ย จะเห็นได้ว่าของคุณภาพเนี่ย เราส่งออกได้เสมอครับ พี่น้องสื่อมวลชนได้ชิมกัน
ครับ
ให้ชิมกันนะฮะไม่ได้มาคุกตรงนี้ได้ชิมกันผมผม
คืออะไรครับที่ที่ท่านพลจะให้ชิม
ตัวนี้จะเป็น ต้องบอกว่า ต้มยำกุ้งครอกเก็ต
ผมชักหิวแล้วครับ
เป็นต้มยำ
แล้วครับ
ซึ่ง ซึ่งการทำครอกเก็ตวันนี้เนี่ย ผมก็ทำแล้วก็มีส่วนผสมของมัน แล้วเครื่องต้มยำอยู่ในนี้ แล้วก็ไอ้ที่คลุกอยู่ข้างนอก เป็น รำข้าว ที่สีข้าวใหม่ นะครับรำข้าวที่เป็นจมูกข้าว ที่รำที่เราสีข้าวใหม่มาคลุกแล้วก็ทอด นะครับไอ้นี้เป็นตัวแทนของต้องบอกเลยครับ กลางครับ
ทานครอกเก็ตของเชฟชุมพลแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนทานต้มยำเลยป่ะครับ
ก็เดี๋ยวลองดูจะให้ท่านท่านอธิบดีชิมสักคำหนึ่งก่อน
อ่าตอนนี้ตอนนี้มาแล้วอ่าเชิญ
อาจารย์อธิบดีชิมสักคำ
เชิญครับ
ท่านอธิบดีทำสักคำอันนี้ครับ
ผู้ผู้ผู้ จากกองวัฒนธรรม <laughs> นี่กองงานทูตวัฒนธรรมนะเนี่ยเป็นผู้เป็น งานเชฟเนี่ยน้องๆทีมงาน รอ ทีมทีมงานผมเนี่ยแข็งขันมากครับกดดันโฆษกมากๆเลย โอ้โหไม่ไม่ชิมก็ไม่ได้นะครับโอ้โหนี่แต่งานนี้ต้องชิมนะครับถ้า
หนึ่งคำนะครับ
ต้องต้อง พี่น้องสื่อมวลชนซูมซูมซูมหน่อยนะครับ
เป็นที่นี่ที่เดียวนะฮะที่นี่ที่เดียวที่ที่ ที่ได้ทาน เดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้ก็ได้นะครับถ่ายตรงนี้ก็ได้ถ่ายตรงนั้นก็ได้นะครับ
ใส่ปากเลย
เชิญฮะหนึ่งคำเต็มเต็ม
อ่าครับ
มีที่นี่ที่เดียวที่ได้ทานก่อน
อ่ามาครับ อ่าลองซูมหน่อย
leader
ยังร้อนๆอยู่เลยครับ
ครับ
ยัง
เอ่ออีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ผมขออนุญาต
จะบอกได้ว่าต้มยำกุ้งอยากให้ทุกคนตามหามีห้ารสชาติหลัก มีเปรี้ยว มีเค็ม เปรี้ยวเค็มเผ็ดมัน นะ มีห้ารส แล้วจะมีรสชาติรองๆอยู่มันจะมี รสฝาดฝาดซ่าซ่าขมขมนิดนิด after taste อันนี้เป็นตัวแทนของอาหารไทยได้ดีมากต้มยำมันมี ห้ากับแปด
เพื่อนผมคิ้วตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยครับอาจารย์ เชฟชุมพล อร่อยมากครับ หมดเกลี้ยงเลย นะครับ
คือตัวนี้เราใช้แบบ sustainable เราเอากุ้งแม่น้ำมา เราปอกกุ้งแม่น้ำเอาหัวเอามันกุ้งเอาหัว เอาหัวกุ้งเปลือกกุ้งไปต้มทำซอสต้มยำนะ
อ๋อครับครับ
เอาตัวเนื้อกุ้งมาผัดกับมันกุ้ง ปรุงรสด้วยหัวน้ำปลา แล้วก็มาผสม คือคือไม่มีทิ้งเลย ไม่มีทิ้งเลย
ทุกทุกชิ้นส่วนเราใช้ได้หมด no food
No food waste ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ sustainable
ครับ
ที่ที่อยากนำเสนอด้วยครับ
นี่แหละครับก็เป็นการนำเสนอนะครับ ภูมิปัญญาของไทยนะครับผ่านตัวแทน ผมเชื่อว่ามีเชฟเก่งหลายคนในประเทศไทยนะครับเชฟชุมพลก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับก็ ครับก็ขอเป็นตัวแทนเชฟประเทศไทยทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่น้องชาวไทยผมว่า สิ่งหนึ่งที่ต้องการส่งเสริมคือ อยากให้อาหารไทย มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่เป็น natural soft power ซึ่งมันไม่มีวันสลายไปจากคือเขาอยู่ในจิตติดตัวเขาตลอดเวลาติดจิตใจเขาอยู่ตลอดเวลา คือกินไปแล้วมัน
คือ
happy ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็อยู่ในตัวอยู่ในจิตใจของคนไทยนั่นแหละครับก็ได้มีการนำนำเสนอแสดงออกมาโดยอย่างธรรมชาตินะครับแล้วมีการปรับให้ทันสมัยเข้ากับยุคสมัยด้วย
ครับ
นะครับเราไม่ได้ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับก็มีการพัฒนาเพิ่มเติมภูมิปัญญาอยู่ตลอดเวลานะครับในวันนี้ขอขอบคุณ เชฟชุมพลแจ้งไพรนะครับหัวหน้าทีม ของเรานะครับในการนำเสนออาหารต่อผู้นำ เดี๋ยวมีทีมงานจะมาจะมาจะมาคว้าตรงนี้ด้วยนะครับเชฟชุมพลครับ จ้องกันจ้องกันอยู่แล้วเนี่ยนะครับครับต้องขอขอบคุณเชฟชุมพลอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ